กลลวงมิจฉาชีพออนไลน์ใกล้ตัว เช็คยังไงก่อนตกเป็นเหยื่อ สวัสดีจาก Work from Home อีกแล้วนะคะเชื่อว่าช่วงนี้เป็นเหมือนกันทุกคนก็คือต้องกักตัวอยู่บ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตผ่านทางโลกออนไลน์มากขึ้นทำบริการต่างๆ ที่ทำให้เราแบบสะดวกสบายเนาะสั่งของสั่งอาหาร แล้วก็คุยผ่านแชทซื้อของอะไรเงี้ยได้หมดทุกๆอย่างสะดวกมากๆ ยิ่งเทคโนโลยีสะดวกสบายมากขึ้นเท่าไหร่ มิจฉาชีพ หรือว่าคนที่แบบหัวหมอหัวใสเนี่ยเขาก็มีกลเม็ดมากขึ้น แพรวๆขึ้นในการหลอกลวงเรานะคะ ดังนั้นวันนี้เฟื่องก็คิดว่าจำเป็นและสำคัญที่เราจะมาลองทบทวนเล่าสู่กันฟังว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเขามีท่าไหนกันบ้างในการที่จะมาหลอกลวงเรา ถ้าเจอแบบเนี้ยหลอกแน่ๆ แบบเฮ้ยเอะใจไว้ก่อนเลย จะได้กันไว้ก่อนแก้นะคะ หนึ่ง กลโกงร้านค้าออนไลน์จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ อันนี้เนี่ยเชื่อว่าใกล้ตัวทุกคนสุด เพราะว่าอย่างเฟื่องเองเนี่ยก็ช็อปออนไลน์ทุกวันเลยนะคะ เรื่องช็อปออนไลน์แล้วก็โดนโกงเนี่ยมันก็มีหลายแบบเนาะตั้งแต่ ของไม่ตรงปก สั่งไปแล้วไม่ได้ของหายไปเลยปิดเพจหนี สั่งอย่างหนึ่งได้มาอีกอย่างหนึ่งแทน อันนี้ก็เห็นกันเป็นประจำนะคะ ดังนั้นส่วนตัวของเฟื่องจริงๆก็มีวิธีเช็คเบื้องต้นง่ายๆเลย ก็จริงๆส่วนตัวเฟื่องจะช็อปผ่านทางแพลตฟอร์มเนาะที่เขาเป็นอีคอมเมิร์ซอยู่แล้ว เขาก็จะมีแบบการการันตีให้เราเบื้องต้น แล้วก็มีเคสที่เฟื่องสั่งสินค้ามาแล้วแบบมันมาจากเมืองจีนอะไรเงี้ยแล้วของไม่ตรงปกเฮ้ยจะคืนก็แบบค่าส่งแพงมากอะไรเงี้ย ก็มีคนมาไกล่เกลี่ยแล้วก็สามารถที่จะแบบได้เงินคืนไปได้ อันนี้ก็เป็นเปราะหนึ่ง แต่ส่วนตัวคือก่อนที่จะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ให้เข้าไปดูที่ร้านค้านั้นนะคะ ดูรีวิวจากผู้ใช้จริง ดูว่าแบบร้านเปิดมานานแค่ไหนแล้ว เปอร์เซ็นต์คะแนนร้านเป็นยังไงบ้าง รีวิวเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้อย่างที่เรารู้กันเนาะ มันก็จะมีพวกแบบรีวิวปลอมบ้างอะไรบ้าง แบบถ้ามันดูแบบเฮ้ยเป็น pattern เหมือนเหมือนกัน อันนี้เฟื่องแชร์ เฟื่องแบบอยากได้ลู่วิ่งที่แบบเดินอยู่ใต้โต๊ะใช่ป่ะ เออรีวิวเขาดูเขียนยาวมากแต่แบบเอ๊ะ แล้วเลยสไลด์ไปดูแบบล่างๆไปกว่านั้นอีกนะคะ ปรากฏว่าก็มีรีวิวแบบหนึ่งดาวสองดาว บอกว่าของไม่ดีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังการหลอกลวงตรงนี้ด้วย ถ้าเราไม่ระวังก็อาจจะพลาดตรงนี้ได้นะคะ ส่วนถ้าเราจะช็อปโดยตรงผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook หรือว่า ไอ จี เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่อ่ะอาจจะมี follower หรือเพจเยอะ เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีแบบการซื้อเพจ follower กันได้อยู่เนาะ ต้องดูความน่าเชื่อถือของแบรนด์เป็นหลักนะคะ ซึ่งถ้ามันเป็นร้านที่แบบเพิ่งเปิดมาใหม่ แล้วก็ยังไม่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นแบบ serial thief <laughs> ก็คือคนที่โกงเป็นทอดๆ ได้เงินแล้วก็ปิดเพจนี้เปิดเพจใหม่ นั่นแหละ บางทีก็ให้โอกาสร้านใหม่ได้ต้องดูดีๆ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือถ้าสมมติเรามีชื่อมีเบอร์โทรของ ร้านนั้นๆแล้วไป search ในเว็บไซต์ Blacklist Seller หรือว่าเข้าไป search ใน Google ธรรมดาเลยก็ได้ ถ้าแบบมีประวัติว่าคนนี้คนนั้นเคยโกงอะไรเงี้ยก็อาจจะเจอข้อมูลขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีก็สบายใจไปได้อีกหนึ่งเปราะค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่ามิจฉาชีพอะเนาะคะคือเขาก็จะพยายามทุกวิถีทางแหละที่จะหลอกเรา แล้วถ้าในกรณีที่เออตรวจสอบทุกอย่างและคิดว่าน่าไว้ใจและแต่แบบจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของอันนี้ทำไงได้บ้าง ก็เดี๋ยวนี้นะคะทางภาครัฐก็มีการอะลุ่มอล่วยเรื่องนี้มากขึ้น กับการสามารถใช้แชทเนี่ยเป็นหลักฐานได้ ดังนั้นเวลาเราสั่งซื้อของอะไรก็แนะนำให้แคปแชทเก็บไว้นะคะ ทั้งสลิปการโอนเงิน การคุยอะไรเงี้ยไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะสามารถหาตัวคนผิดได้ แต่ก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะคะ แล้วก็อีกอย่างที่หลายคนอาจจะเคยเจอบ้าง ก็คือเขาจะใช้วิธี cash on delivery หรือว่าเก็บเงินปลายทางเนาะก็จะมีของมาส่งที่บ้านเราบางทีเนี่ยเห็นบ่อยสุดก็คือเป็นญาติญาติอยู่ที่บ้าน เอาไม่รู้เห็นเป็นแบบชื่อเราส่งมาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรับไปจ่ายเงินเปิดมาอ้าวไม่ใช่ของที่ฉันสั่ง แล้วก็ก็เจอบ่อย ดังนั้นก็แนะนำว่าให้คุยกับที่บ้านให้ดีว่าเออเราจะไม่ไม่ไม่ได้สั่งแบบ cash on delivery นะ หรือว่าถ้ามีก็ให้โทรถามเราก่อนนะคะ สอง ส่งลิงก์ปลอมให้คลิกล้วงข้อมูลขโมยเงินหมดบัญชี เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถ้าใครใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์มาสักพักหนึ่งแล้วก็จะมีประสบการณ์เนาะก็จะรู้ว่าเบื้องต้นเราไม่แชร์ข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมิจฉาชีพเขาก็เก่งเช่นเดียวกันเขารู้ว่าเราฉลาดขึ้นเรื่อยๆ เขาก็เลยหาวิธีที่แยบยลขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ในการที่จะมาล้วงเอาข้อมูลของเรา เห็นหลายแบบมากๆ ตอนนี้แบบบ่อยที่สุดแพร่ระบาดไปทั่วก็คือเป็น SMS ส่งลิงก์ phishing เนาะทำเหมือนกับแบบคุณได้รับเงิน สามพัน บาท ลงทะเบียนเว็บไซต์ทำเหมือนมาจากธนาคารก็มีนะคะ แล้วก็แบบที่เห็นเป็นเทรนด์ตอนนี้ยูทูบเบอร์หลายช่องก็โดนแฮกพี่บี้เดอะสกาก็โดนเนาะแล้วก็แบบเป็นเรื่องเป็นราวก็คือแบบทำเป็นติดต่อจะมาจ้างงาน มีแบบเอกสารเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ บอกว่ามาจากบริษัทอะไรยังไงเล่าเรื่องขอทราบ rate card หน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะแบบไปล้วงเอาความลับออกมาจากคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายช่องทางมากๆนะคะ ที่เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยจะแฝงตัวจะเนียนมาหลอก ดังนั้นไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนรูปแบบไหน หลักสังเกตที่เราควรจะแบบเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงว่าอืมอันนี้มันดูแบบแปลกๆไปดูตรงจุดนั้นนี้เพิ่มเติมซิบางอันแบบเนียนมากทำหน้าเหมือนแพลตฟอร์ม Facebook ทำหน้าเหมือนแพลตฟอร์ม ไลน์ ทำหน้าเหมือนธนาคารอะไรเงี้ยเออเราดูไล่ไปแบบนี้ค่ะ หนึ่งที่อยู่อีเมลค่ะ ถ้าเป็นเมลแบบส่งมาเนี่ยเราก็สังเกตได้เลยว่าปกติถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆ เขาก็จะไม่ใช้เมลส่วนบุคคลในการส่งมาอยู่แล้วเนาะก็จะแบบถ้ามันเป็นเอ่อหนึ่งสองสามสี่ at gmail dot com อะไรเงี้ยแต่บอกว่ามาจากธนาคารสีเขียวเงี้ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นเมลปลอมนะคะ แล้วก็บางที ยู อาร์ แอล เขาอาจจะทำแบบคล้ายๆกับ แพลตฟอร์มนั้นๆให้สังเกตดีๆว่าเออสรุปแล้วเอ๊ะอันนี้มันของ Facebook หรือไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยนะเราก็ไปดูจากเมลที่ผ่านๆมาที่เราได้รับจากแพลตฟอร์มจริงๆนะคะถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยอันนี้ก็คือปลอมแน่นอนอย่าไปคลิกนะคะสองสังเกต SMS ปลอมค่ะถ้าเราได้ SMS มาจากหัวที่เป็นธนาคารเลยนะแต่ว่ามีข้อความแบบดูให้เราตื่นเต้นตกใจรีบกดเดี๋ยวนี้ก่อนโดนอายัดบัตรรีบรับเงินอะไรเงี้ยสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นของปลอมนะคะถ้าธนาคารเขารีบหรืออะไรจริงๆเนี่ยคงจะใช้เบอร์แบบ Official โทรมาหาเราอย่าไปเชื่อถ้าได้รับก็คือแบบโทรไปหาธนาคารเองอีกรอบเลยก็ได้หรือว่าถ้าได้รับโทรศัพท์แบบเนี้ยก็แบบโอเคค่ะรับทราบแล้วเราก็โทรเข้ากสิกรโทรเข้าไทยพาณิชย์สามลิงก์ไม่น่าเชื่อถือให้กรอกข้อมูลมากเกินไปปกติเนี่ยลิงก์ถ้าเราแบบตรวจเช็คตามสามข้อนั้นเราก็จะแบบไม่อยากกดลิงก์อยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าสมมติกดเข้าไปแล้วเฮ้ยให้กรอกขั้นตอนเยอะจังเลยข้อมูลนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดและที่สำคัญขอให้กรอก โอ ที พี เนี่ย อย่าไปกรอกเลยนะคะอย่าหลงผิดไปเพราะแบบแค่นิดเดียวก็คืออาจจะแบบมีมัลแวร์เข้าไปติดอยู่ใน เครื่องของเราแล้วถ้าเป็นในคอมเนาะส่วนในมือถือก็แบบเขาจะเอา โอ ที พี เอาแบบข้อมูลเราไปทำนู่นนี่นั่นต่ออันนี้น่ากลัวนะคะสามมิจฉาชีพสวมตัวตนแฮ็กบัญชีหลอกโอนเงินผ่านเรื่องการแฮ็กข้อมูลไปแล้วนะคะทีนี้ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งอย่างเช่นมิจฉาชีพแฮ็กบัญชีของเราไปแล้วก็เอาเที่ยวไปทักหาเพื่อนคนนั้นคนนี้โอนเงินให้หน่อยทักหาญาติอะไรเงี้ยถ้ามีเคสมีคนมายืมเงินแบบเนี้ยก็อย่าไว้ใจโทรไปถามเจ้าตัวเลยให้แบบได้ยินเสียงจริงๆเป็นเบอร์เพื่อนเราอะไรเงี้ยว่ายืมเงินมาหรือเปล่าจ๊ะอย่าไปหลงเชื่อในการโอนให้เขารวมไปถึงอีกวิธีหนึ่งที่แบบอาจจะปลอมตัวเป็นแบบสาวสวยหนุ่มหล่อทักมาหลอกให้รักคุยผ่านทางโซเชียลใช้รูปอะไรเงี้ยแล้วก็เออบอกว่าจะซื้อของแพงๆให้แต่ช่วยจ่ายค่าภาษีไปที่บัญชีนั้นบัญชีนี้หน่อยอันเนี้ยก็เห็นโดนมาแล้วหลายรายนะคะอีกอันนึงนะคะที่อันนี้ไม่ได้หลอกให้เราเสียเงินแต่สร้างความเสียหายให้ทางจิตใจแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะนั่นก็คือ Cyber Bullying ก็เห็นหลากหลายรูปแบบเนาะที่มีการมาโจมตีผ่านทางโลกออนไลน์เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยโดนแต่ว่าในในกรณีที่แบบเออเราไม่รู้จะไปฟ้องเขายังไงมันดูยุ่งยากดูจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างนี้ก็เลยปล่อยผ่านๆไปซึ่งเคสนี้นะคะก็ฝากไปสำหรับคนที่แบบกระทำเออคือบางครั้งคำพูดของเราจากการแบบตัดสินคนบางคนเออจากแค่ภาพที่เราเห็นจากการนำเสนอบางส่วนอาจจะทำร้ายจิตใจเขาไปในระยะยาวนะคะก็ฝากระมัดระวังคิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะคะส่วนคนที่โดนเนี่ยจริงๆก็มีวิธีจัดการหลายแบบเนาะจริงๆอย่างอย่างของทางน้องในสังกัดเราเองแบบน้องเตอร์เติ้ลอย่างเงี้ยเออก็เคยโดนมาเหมือนกันแบบที่เราเคยทำคลิปไปนะคะเราก็พยายามสู้ด้วยทางของเราเองตามกับตำรวจอะไรเงี้ยก็ยังอยู่ในช่วงของการเอ่ ตามคดีอยู่ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีภัยต่างๆบนโลกออนไลน์หลายสิ่งนะคะ ภายใต้ที่แบบมิจฉาชีพปรับตัวเออบริษัทประกันเขาก็ปรับตัวเพิ่มเติมเหมือนกัน เขาก็มีการนำเสนอแพ็กเกจที่เรียกได้ว่าเป็นประกันภัยไซเบอร์ส่วนบุคคลที่จะช่วยคุ้มครองลดความเสียหายจากสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นที่เฟื่องไปดูมาแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนของเราใน episode นี้ด้วยเนี่ยก็คือกรุงเทพประกันภัยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่สปอนเซอร์เฉยๆเลยมาพูดนะ ซึ่งก็ไปดูแล้วก็ศึกษามาแล้วนะคะว่าแพ็กเกจเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่าเบี้ยประกันก็ไม่แพงมาก แล้วก็แบบอย่างน้อยๆก็คือช่วยทุเลาความเสียหายไว้ได้เหมือนเราแบบซื้อประกันอนาคตคล้ายๆกับหลักการของการประกันภัยทั่วๆไป โดยจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเขาก็มีแผนประกัน สาม แบบด้วยกันเหมาะกับคน สาม แนวนะคะ แผนแรกค่ะสำหรับคนทั่วไปไม่เน้นขายของออนไลน์ ไม่เน้นช็อปออนไลน์นะคะ เบี้ยประกันอยู่ที่ สองร้อย บาท เบี้ยนี้ก็คือจ่ายรายปีนะคะ ความคุ้มครองก็คือครอบคลุมถ้าเราถูกโจรกรรมเงิน ถูกแฮ็กบัญชี ไอ จี Facebook เพื่อเรียกค่าไถ่ถูกกลั่นแกล้งบนอินเทอร์เน็ตไปจนซื้อของออนไลน์แล้วไม่ได้ของ เอ๊ะแล้วจะชดเชยให้เท่าไหร่ จ่ายเบี้ย สองร้อย คุ้มครองสมมติโดนแฮ็กสามล้านแล้วคะเป็นยังไงบ้าง ก็จะบอกว่าตามหลักทั่วไปนะคะ คือเขาก็จะมีวงเงินประกันให้ อย่างเช่นสมมติเผลอกรอกลิงก์ลิงก์เนียนมาก โอโดนแฮ็กบัญชีหายไป ห้าหมื่น อืมอันเนี้ยเขาก็จะมีวงเงินคุ้มครองสำหรับเบี้ย สองร้อย บาทต่อปีนี่นะ สูงสุดสำหรับเรื่องนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้แบบโอ้โห เอาเงินทั้งหมดมาจ่ายคืนเรา แต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ อืมอ่ะได้กลับมาก้อนหนึ่งแหละ จ่าย สองร้อย แต่ถ้าเกิดเหตุปุ๊บก็จะได้กลับมาตามหลักประกันทั่วไปนะคะ อันนี้สำหรับ basic สุด ซึ่งเฟื่องก็มองว่าเออสองร้อย บาทต่อปีก็ไม่ได้เยอะอะไร งดชานมไข่มุกสักแก้วครึ่งก็ก็ก็ได้แล้ว ถ้าแบบใครเป็นสายแบบชอบประกันความเสี่ยงไว้กันไว้ดีกว่าแก้เนาะก็สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าใครเป็นสายช็อปออนไลน์เออรู้สึกว่าอยากได้การันตีมากกว่านี้มีไหมคะ ก็จะมีแผนประกันสำหรับสายช็อปโดยเฉพาะ อันนี้ก็จะขยับเบี้ยขึ้นมาเป็น ห้าร้อย บาทต่อปีค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะคุ้มครองเหมือนแผนแรกทุกอย่าง แต่ว่าแค่ขยับวงเงินเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับการถูกโจรกรรมเงินออนไลน์อ่ะก็จะแบบคุ้มครอง ห้าหมื่น บาทต่อปี แล้วก็จะมีการเพิ่มวงเงินสำหรับการช็อปออนไลน์ แล้วก็ไม่ได้ของตามนั้นก็เพิ่มวงเงินขึ้นมาตามเท็กซ์ที่ขึ้นให้นี้ค่ะ ส่วนแผนสุดท้ายเป็นแผนที่สามนะคะสำหรับคนที่ขายของออนไลน์โดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้ปริมาณก็มากขึ้นพอๆกันเนาะสำหรับคนซื้อคนขายใครๆก็เปิดร้านได้ ซึ่งคนเปิดร้านก็มีสิทธิ์ที่จะโดนลูกค้าโกงได้เหมือนกันนะคะ หัวอกแม่ค้า อันนี้ก็เหมือนเดิมมันคล้ายๆกับการไล่ลำดับชั้นขึ้นมาเนาะคุ้มครองเหมือนกันเพิ่มวงเงินขึ้นมาให้มากขึ้นไปอีกตามเบี้ยที่เราจ่ายนะคะ แต่ว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มสำหรับแผนนี้เนี่ยก็คือจะคุ้มครองการที่เราขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ต สมมติส่งของไปแล้วไม่ได้เงินภายใน สามสิบ วัน อ้าวลูกค้าดันไม่จ่ายจ้า ส่วนใหญ่แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่ลูกค้าแบบอยากจะจ่ายเงินปลายทางค่ะอ่ะอันนี้ประกันก็จะคุ้มครองให้นะคะ ซึ่งการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยก็จะมีข้อยกเว้นนะคะ ในการที่ไม่คุ้มครองสินค้าผิดกฎหมาย สินค้าดิจิทัล ตั๋วบัตรกำนัลต่างๆ รวมไปถึงส่งของไปแล้วสินค้าเกิดความเสียหายจากการขนส่ง แล้วก็อันนี้ก็คือไม่ประกันรวมค่าขนส่งด้วยนะคะ เบี้ยสำหรับแผนที่สามนี้ก็จะสูงที่สุดเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเฟื่องเองนะคะ ก็คิดว่าการมีแผนประกันแบบนี้ไว้ก็เป็นการกันไว้ดีกว่าแก้ ก็ช่วยบรรเทาความเสียหายให้กับเราได้ อาจจะแบบไม่ได้คืนมาทั้งหมด แต่ก็อย่างน้อยๆเนาะถ้าใครเป็นสายที่แบบใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์เยอะ แล้วก็รู้สึกว่าเหล่านี้มันน่ากลัวก็กันไว้ได้นะคะ เพราะว่าเบี้ยต่อปีก็ไม่ได้สูงมากด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามมันก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อยากจะให้ไปลองอ่านศึกษารายละเอียดดีๆ อีกสักครั้งหนึ่งที่เฟื่องมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นแบบคร่าวๆให้เห็นภาพกันเนาะ อย่างเช่นสายช็อปออนไลน์เขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะว่าถ้าไม่ได้รับสินค้าภายใน สามสิบ วัน เออ อันเนี้ยเขาก็จะมีการคุ้มครองให้ แต่ถ้าเป็นกรณีสินค้าไม่ตรงปก อันนี้ไม่คุ้มครอง หรือถ้าของเกิดความเสียหายจากการขนส่ง อันนี้ก็ไม่คุ้มครองเหมือนกัน แล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงก็แบบไม่ใช่ว่าเราจะไปบอกบริษัทประกันได้เลยนะคะว่าโอ๊ยตายแล้วไม่ได้รับของแล้วก็เคลม มันก็จะมีขั้นตอนของมัน เช่นต้องมีใบแจ้งความ มีการลงบันทึกประจำวัน มีหลักฐานต่างๆประกอบก่อนนะคะ ส่วนเคสการคุ้มครองกรณี cyberbullying เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน เขาจะคุ้มครองในกรณีที่เราจะดำเนินคดีกับคนที่มากลั่นแกล้งเรา หรือว่าเรามีหลักฐานว่าเนี่ยเราได้รับผลกระทบทางจิตใจ มีการไปหาจิตแพทย์ แล้วมีใบเสร็จค่ารักษามาเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้ก็คือสามารถที่จะเบิกได้ ซึ่งเฟื่องว่าอันนี้ก็ดี เพราะว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเราอยากจะฟ้องจริงๆเนี่ย ก็อาจจะช่วยบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายลงไปหน่อย แต่ก็ต้องดูความคุ้มครองนะคะว่าวงเงินเป็นเท่าไหร่ สรุปแล้วก็คือเหมือนประกันทั่วไป มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็คือเหมือนเป็นการซื้ออนาคต ซื้อการประกันความเสี่ยงนะคะ เราก็รู้ดีว่าเวลาโดนโกงออนไลน์ หรือโดนกรณีที่เป็นออนไลน์แบบเนี้ย น้อยครั้งมากๆที่เราจะหาตัวคนผิดมาดำเนินคดี แล้วก็ได้ได้ได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะ ก็อันนี้เคยคุยกับทางเจ้าหน้าที่กรมปราบปรามไซเบอร์ประมาณนี้ถ้าเรียกชื่อผิดขออภัย แต่ว่าเขาก็พูดจริงๆว่าเคสมันเยอะมากจริงๆ นั่นแหละค่ะ inner ส่วนตัว <laughs> ก็แล้วแต่ไปพิจารณาตัดสินใจกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนยังไงก็ระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้น เพราะว่าภายใต้ความเก่งขึ้นของเทคโนโลยีที่เป็นแบบสายคนที่แบบเอ่อเก่งในด้านสร้างสรรค์ เขาก็จะมีคนที่เก่งในด้านมืดดำมาเช่นเดียวกัน ก็อัปเดตภัยกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สงสัยสงสัยให้เยอะๆหน่อยเวลาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีแบบระมัดระวังตัวกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ